ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ที่บ้านมีคนแก่หรือเด็กไหมมีมีมีจะเพิด ไม่มีไม่มีเนาะโอเคไม่มีไม่เอานะ
ขอบคุณค่ะ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ที่ท่านนายกมาลง
เขาบอกเขาบอกข้างในมี
ครับครับอยากจะบอกท่านนายกว่ายังไงบ้าง
รับรับรับ
ขอบคุณค่ะ ให้กำลังใจนะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณมากมากๆทุกคนค่ะ
ให้กำลังใจมาจับมือกันนะคะแล้วก็มามอบของด้วยนะคะมาส่งกำลังใจถึงที่นะคะก็ทุกๆท่านก็อยากมาค่ะแต่ก็แบ่งภารกิจกันทำคนละด้านกันไปนะคะวันนี้ก็มาขอให้กำลังใจทุกท่านค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณจากใจของรัฐบาลนะคะที่ทุกท่านนะคะมีความอดทนนะคะแล้วก็ยังยิ้มสู้นะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องดูแลเต็มที่แน่นอนนะคะเงินเยียวยา เก้าพัน บาทต้องมาถึงมือพี่น้องประชาชนแน่นอนค่ะ เซ็นงบไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะค่ะแต่ว่าพี่น้องต้องไปลงชื่อลงทะเบียนนะคะ
นับว่าเป็นเกียรติสำหรับชาวจังหวัดสุราษฎร์
สามหมื่นสามพันห้าร้อยคน จำนวนครัวเรือนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครัวเรือนมีพื้นที่จำนวน ล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนจำนวน สี่สิบหก หมู่บ้าน หนึ่งพันสามร้อย ครัวเรือนจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อย คนท่วมพื้น
มา
ด้านนี้นะครับเพื่อไปพบปะกับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับและก็อสมที่รอต้อนรับอยู่ด้านขวามือของห้องประชุมนะครับ
ค่ะเรียนเชิญนะคะในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้พบปะประชาชนค่ะ วันนี้นะคะมีหลายส่วนหลายฝ่ายเลยทีเดียวนะคะที่นำในส่วนของถุงยังชีพมาร่วมด้วยช่วยกันที่จะแจกให้สำหรับประชาชนค่ะ ดูแลและช่วยที่เป็นกำลังเสริมในการประสานงานสำหรับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ให้ได้รับความช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาอุปสรรคต่างๆกลุ่มพลังมวลชนและในส่วนของนายกการไฟฟ้าที่วันนี้เราแจกจ่ายให้ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะและใน ค่ะ
สามครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับขอบคุณครับ แล้วอยู่ในกล้องเอาจากป้าเอาแชร์แชร์แชร์